สวัสดีนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้ก็มา backtest กราฟกันเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันที่วันพุธที่ 7 นะครับ วันนี้ไม่ได้มีข่าวอะไรเป็นพิเศษนะ แต่ว่าเป็นวันที่ราคามัน run ลงไปไกลเลย เรามาดู setup กันดีกว่านะครับ มียังไงบ้าง ก็ในช่วงเวลานะครับ time frame ของเรานะตัวเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ก็คือ volume imbalance นะครับ ที่อยู่ใน time frame day ผมมาให้ดูนี่ วิไม่ดู <laughs> จะ เลยไปนิดหนึ่งนะที่ผมพูดไว้เมื่อวานนี้นะนี่ volume imbalance เราให้เป๊ะนิดนึงโอเคอ่ะก็จะเห็นว่ามันยังมาไม่ถึง volume imbalance ตรงนี้นะครับ แต่ว่าในเมื่อวานนี้ผมก็มีความคาดหวังว่ามันจะมาถึงอยู่นะ ก็ในช่วง ตลาดลอนดอนนะครับ ราคาก็ sideway ไปมานะครับ เราเห็นแล้ว โอเค มันก็ sideway ของมันไปนะ แล้วก็ตัว ช่วงก่อนตลาดเปิดมันก็นิ่งๆนะครับ พอตอน สองทุ่มครึ่ง ราคา drop ลง แล้วก็ move ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่ง ถ้าตาม สูตรของเรานะครับนี่นะครับ ตรงข้างบนนี้ก็คือเป็น equal high นะครับ ก่อนที่ราคามันจะ drop ลงไป เห็นไหมครับว่าราคามันแวบลงไปโดยที่ไม่มีการเคลียร์ buy side liquidity นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรไปได้ มันก็ต้องมาเคลียร์ sell side liquidity นะสิ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอจังหวะที่ราคามันลงมาถึงตรงสักจุดหนึ่งนะ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรเป็น swing low ตรงนี้ก็ได้นะครับนะ ตรงนี้จะเป็น order block หรือเป็นอะไรก็ตามนะที่อาจจะ มองไม่ชัดในตอนนี้นะ หรือว่ามันไป stop หรือว่าอะไรก็ตามที่ใครวาง stop loss ตรงนี้ ราคามันได้ ลงมาเคลียร์หมดเลยนะครับ ตัว stop loss ของทุกคน แล้วก็กลับตัวมาเป็น pin bar ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เสี่ยง buy เข้าไปนะใน time frame M1 โอเค ตอนที่มันกลับตัวมาขนาดนี้นะครับนะตอนที่มัน มันมี gap ตรงนี้ใช่ไหมครับ ราคาลงมาแล้วก็ขึ้นมาปิดเหนือ gap ตรงนี้ผมก็ buy เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงอยู่นะ เพราะว่าข้างล่างนี่เราไม่เห็นโครงสร้างอะไรที่จะเป็นตัว stop นะครับ ที่ชัดเจนเท่าไหร่นะ มี gap ตรงนี้สักนิดนึง แต่ว่า มันก็โอเค มันก็ พอจะใช้ได้หรือเปล่านะคือตรงนั้นก็ไม่เห็น แต่ว่าด้วยสัญชาตญาณว่าตรง buy side liquidity มันยังแบบไม่ได้เคลียร์นะครับ แล้วมันก็ drop ลงมา แล้วมันก็ทำท่าจะกลับมาแรงอะไรมาลงมานะ gap เกือบอะไรมันปิดข้ามมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ พอราคาย้อนลงมาตรงนี้แล้วเกิด กลับตัวขึ้นอีกรอบนึงนะคราวนี้มันโอ้ค่อนข้างจะเห็นชัดแล้วแหละว่ามัน จะกลับขึ้นมานะแต่เราไม่รู้ว่าจะไปตรงไหน แต่ตรงนี้มันมี buy side liquidity นะครับ ผมก็เปิด buy ตรงนี้ได้เลย นะตอนผมเห็นขึ้นมาตรงนี้นะพอ หาปิดตรงนี้ปุ๊บก็ย้อนผมก็เข้าตรงนี้เลย stop loss ก็ต้องเป็นตรงนี้นะ ซึ่งเสี่ยงไหมมันก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่เพราะว่าตรงข้างใต้ 2 อันนี้มันเป็นไส้ใช่ไหมครับ เป็นไส้ที่ไปค่อนข้างจะเท่ากันเนาะแต่ตรงนี้ก็คือเป็นเนื้อที่เท่ากัน มันก็เป็น draw on liquidity ที่เยอะกว่าเนาะ แล้วดูครับว่ามันเป็นไง มันแบบเป๊ะเลยใช่ไหมตรง equal high นี้มาถึงแปะปุ๊บถึงเลยนะครับ โอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งไม้นะครับนะ หลังจากนั้นมันจะไปต่อไหม ก็จริงๆแนวโน้มมันก็ควรจะไปต่อแหละ เพราะว่าเรามี draw on liquidity ที่ ตัวนี้นะครับนะตัว volume imbalance ใน time frame day นะผมก็ aim ว่ามันขึ้นไปตรงนี้นะแต่ว่า ผมออกชัวร์ตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะแล้ว stop loss ก็ไกลนะ แล้วก็ RR ก็แค่หนึ่งเท่านะครับนะหลังจากนั้นพอแป๊บมันก็ลงใช่ไหมพอลงอย่างเงี้ยผมก็โอเค มันอาจจะปิดแค่ gap ตรงนี้แล้วก็ลงต่อก็ได้นะด้วยอะไรก็ตามที่มันกันไว้ตรงนี้เนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วราคาก็ได้ไหลต่อขึ้นมาปุ๊บปุ๊บนี่ครับ พอราคามันไหลต่อ ขึ้นมานะก็เราต้องไม่ไล่ราคาตรงนี้นะ เราก็รอให้มันกลับมานะไปดูใน time frame M5 นะครับ เราจะเห็นภาพที่มัน สรุปยอดใจความมากกว่าเนาะ ใน time frame M5 ก็คือ วิผิดวัน <laughs> โอเค ใน time frame M5 เราก็จะเห็นว่าพอหลังจากที่ราคามัน เกิด pin bar ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ยึกยักนิดหน่อย มันก็ displacement ขึ้นไปมี gap ใช่ไหมครับฉะนั้นพอราคาลงมาแถวๆนี้ ราคาแถวๆ gap เนี่ย ผมก็คิดว่าเออ มันก็เป็นโอกาสแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่า buy sell side liquidity ถูก purge ไปแล้วนะครับนะ แล้วก็ตัว มันกำลังไปทางทิศทางนี้เนาะ แล้วเราก็มี draw on liquidity ข้างบนอีกนะ แต่ว่า เราก็อย่าเพิ่งไปมั่นใจเยอะเกินนะ <laughs> เห็นไหมครับว่าเรามองภาพย้อนหลังแล้ว อุ้ยตายแล้ว มันไม่ถึงแล้วมันย้อนไปไกลเลยนะ แต่ว่า เราหาอะไรที่มัน พอจะเข้ากันได้นะ เรามองไปทางซ้าย เอาเราเห็น relative equal high ตรงนี้ก็คือราคามันขึ้นมาตรงนี้แล้วมันก็มาจอดตรงที่ relative equal high ตรงนี้นะครับนะ ก็ ลากมาก่อน ลงมาตรงนี้โอเคนะก็ จะ relative equal high ไหมก็ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะได้อยู่นะครับนะ โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็ดูจะเท่าๆกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่ออกนะแล้วก็อาจจะเปิดอีกไม้หนึ่งเพื่อขึ้นไปตรงนี้นะเดี๋ยวดูใน M15 ทีนึง โอเคใน M15 เราก็เห็นว่ามันมี imbalance ตรงนี้ใช่ไหมครับ ราคาแตะเข้ามาตรงนี้ผมก็มองเป็นโอกาสที่ buy ได้นะ ไปไหนแหละ โอเคนี่ บางทีก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกว่ามันจะต้อง buy แล้วแหละนะก็คือตรงเนี้ยราคาได้เทรดลงครับ แล้วก็เทรดขึ้นเทรดขึ้นลงครับ ดู range ตรงนี้ค่อนข้างจะ balance กันหมดแล้วใช่ไหมครับ gap ตรงนี้ถูกเทรดตรงนี้ขึ้นมาครับ ลงมาปิด gap ขึ้นมานะครับ ลงมา เก็บขึ้นมามี gap นิดนึงลงมาปิด gap นะครับเทรดขึ้นไปนะ ตรงนี้พอดี ไม่มี gap อะไร ตรงนี้ก็เทรดซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็ค่อยๆ retracement ขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะ gap นิดนึงนะครับนะจิ๊ดๆนะครับ นะ ตรงนี้ก็มี gap มี gap ใช่ไหมครับ ก็ดูเทียบกัน แต่ว่าถ้าทำให้ตรงนี้เป็น balance price range นะครับพอราคามันมาถึงตรงนี้แล้วมันมีแนวโน้มที่มันจะไปต่อใช่ไหมครับผมก็รอ ดูหน้าตาอย่างนี้ เอ๊ะมันทำท่าจะกลับแล้วนะ คือมันลงแทบจะ ไม่ค่อยลงละนะครับ แล้วก็พอเห็น เขียวขึ้นมาตรงนี้ผมก็ค่อนข้างจะ bias ว่ามันจะไปแล้วแหละนะ แล้วก็พอมี gap ตรงนี้ใช่ไหมครับ มี gap ตรงนี้ นะที่มันอาจจะกลับขึ้นมาเอา gap ตรงนี้แล้วก็ลงไปก็ได้ปรากฏว่ามันปิด แดงขึ้นมาไอ้เขียวขึ้นมาปิด พ้น gap แบบไม่สนใจเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโครงสร้างที่เป็น order block ชัดเจนไหมก็อาจจะไม่นะครับ พอขึ้นมา gap ตรงนี้ปุ๊บ ลงมาอีกทีหนึ่ง เห็นว่ามันไม่ได้ respect gap ตรงนี้เท่าไหร่เนาะนะครับ ก็ผมก็ พอมาแต่แถวนี้ผมก็เริ่ม buy แล้วนะครับ ดูทรงแล้วมันขึ้นนะครับ ตรงนี้อธิบายไม่ถูกจริงๆนะแต่ดูทรงแล้วมันขึ้นนะครับ แต่ว่าด้วยตรงนี้เป็น balance price range เนาะแต่ว่าอันนี้ใน time frame ย่อยที่เราเห็นว่ามันเริ่มจะกลับตัวแล้ว นะผมก็ buy แล้วก็มาออกที่ ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าผมใช้ target ใน time frame ที่ใหญ่ที่เป็นเนื้อนะครับนะนี่ตรงนี้นะครับ ผม buy แล้วก็ แถวนี้แหละนะเมื่อกี้ไอ้วูบวูบวูบมานะ แล้วก็ stop loss ก็คือใต้นี้นะครับ แล้วก็เอาที่เนื้อตรงนี้นะ โอเค แล้ว ก็มีอีก setup หนึ่งที่เราได้นะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปนอนนะครับ ได้2ไม้นี้ก็คืออิ่ม อิ่มใจนะครับ อิ่มเอมใจที่ได้ทำตามสูตรของเรานะครับอะไรก็ นี่ตรงนี้ นะผม buy น่าจะประมาณนี้ตรงนี้ ประมาณแถวๆเนี้ยนะครับนะแล้วก็ stop loss ก็ใต้ โอเคนะก็อิ่มเอมใจนะครับนะทีนี้พอมาเปิดกราฟดูอีกทีตอนดึกๆ ก็ปรากฏว่าเอาราคามันลง ลงมันไม่ไปถึงเป้าตรงนี้นะ ผมยังอยากจะลุ้นว่าให้มันขึ้นไปอีกนะครับ ปรากฏว่ามันลง ลงเลยลงแบบพรวดเลยนะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไร คือถ้าเราจะเติมไม้นะ ตรงนี้มันลงมาที่ liquidity ใช่ไหมครับ แล้วก็ราคาก็เขียวขึ้นมานะทำ equal high ตรงนี้เนาะ พอราคาลงมาย้อนลงมาอีกนะครับ ก็เกิดเป็น pin bar นะนั่นผมก็เข้าอีกไม้หนึ่งตรงนี้เล็กๆ แบบเสี้ยวๆนะครับนะ แบบที่แบบ ไม่ significant เลยแบบ อย่างนี้นะ เราก็มาออกที่ equal high ตรงนี้ อีกจิ๊ดหนึ่งนะครับนะ โดยที่ไอ้ตรงเนี้ยก็มีอีก หนึ่งไม้ที่ค้างไว้แต่ว่า ตอนนั้นรู้สึกขี้เกียจจะลุ้นแล้วก็เลยปิดไปก็โชคดีเหมือนกัน จริงๆ อยากจะ aim ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะ โอเค ทีนี้พอราคา เกินส่วนที่ผมเทรดแล้วนะมันไปในส่วนที่ มันไม่ไปตามคาดใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ ราคามันก็ลงมากลับตัวใช่ไหมผมมาดูใน M5 ตัวนี้เป็น equal high อยู่นะครับนะแต่ว่ามันลงมาค่อนข้างจะแรงเลยนะแล้วดูมันไม่ respect gap ตรงนี้ นะ แล้วก็พอราคาย้อนขึ้นมาหา gap ตรงนี้นะเราก็ต้องวัดใจแล้วว่าเอ ตรง gap นี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับนะหรือว่ามันจะ กลับตัวขึ้นไปต่อนะก็ปรากฏว่าตรงนี้นะครับมันเป็น ราคามันเข้ามาใน gap นี้แล้วมันก็ displacement ลงปุ๊บอย่างนี้นะซึ่งก็เห็นว่ามัน respect gap นี้ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันน่าจะลงแล้วนะแต่ว่า ไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้ช่วงที่ผมเปิดกราฟเทรดอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็ราคาก็ได้ ย้อนมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงพรวดนะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับ ว่ามันกลับตัวแน่นอนนะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเข้าเรามีจังหวะไหนให้เข้าได้อีก ใน time frame ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวเนี้ยมันเนี่ยมันย้อนเข้า gap แล้วก็เทรดลงเลยใช่ไหมครับ อ๋อเราอาจจะใช้ฟิโบนัชชีดูว่ามัน ย่อขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็เทรดลงไปเท่านั้นก็ได้นะครับอย่างเงี้ย ผมชอบใช้อย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้แบบ expand แบบตั้งอะไรนะ แต่ว่าใช้มองเนี่ยนะครับ ก็คือ 1 เท่า 2 เท่าเนี่ยได้นะ swing low ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะ โอเคก็คือประมาณ ใน1เท่า 2 เท่านะครับนะ2เท่าของ ที่มัน retest เข้าไปนะครับ นะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยราคามันก็ลงแหละนะก็คือราคามันเข้ามาตรงนี้ลงแล้วแต่ว่าพอหลังจากที่ราคาตรงนี้เรามองหาโอกาสที่จะ sell ต่อนะ มีไหมล่ะ มีใน time frame ใน time frame M1 นะ อันนี้ก็คือที่มัน respect gap แล้วก็ ลงมาแล้วนะครับนะ เราก็ดูต่อ โอเค ก็คือราคาตรงนี้นะครับ เราเห็นว่ามันทำอะไรนะ พอมันลงแล้วมันเกิด gap ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็นี่เป็น swing low นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนที่เป็น balance price range เหมือนกันนะครับ balance price range ยังไง คือตรงนี้มันเทรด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 ไปแล้วนะครับ เทรดจนกระทั่งไม่น่าจะเหลืออะไรแล้ว แล้วมันก็พรวดทะลุลงมานะครับ เพราะฉะนั้นราคามันกลับมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันไม่ควรจะขึ้นมาตรงนี้แหละ เพราะว่าตรงนี้มันได้เทรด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 ไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ราคามันก็ขึ้นมาปิด gap ตรงนี้ปุ๊บนะแล้วก็ลงนะ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณว่ามัน respect ตรงโครงสร้างนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ พอลงปุ๊บนะย้อนเข้ามาเรา sell ตรงนี้ได้นะครับ sell ตรงนี้ นะถ้าเกิดว่า aggressive ก็ปิดตรงนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่า conservative ก็อาจจะขอ gap นี้ไปนะครับนะหรือไม่ก็ไปถึงนู่นเลยเนาะแต่อันนี้มันก็อาจจะมากไปก็ขึ้นกับว่าเราจะวางเงินไว้เท่าไหร่ที่เราจะเสียได้นะครับ แล้วก็ swing low ตรงนี้นะก็คือปลายไส้นะครับ ก็ไม่ปลายมากนะโอเคอันนี้ก็ได้หนึ่งไม้ตรงนี้นะสวยๆนะครับ นะแล้วก็ราคาก็ทำท่าเดิมเลยครับเทรดแล้วก็พรวดลงนะครับนะเพราะนั้นกลับมาที่ตรงไหนที่ swing low ของตรงนี้นะอาจจะไม่ถึงเป๊ะเหมือนมันมาแค่ ปลายไส้ตรงนี้นะเห็นไหมพอลงปุ๊บ ตรงนี้มีอีกอันหนึ่ง นะโอเค นะ พอปลายไส้ปุ๊บเทรดลงนะเราจะต้องมาแตะตรงนี้ปลายไส้นี้ไหมผมว่า ไม่จำเป็นนะเอาแค่เราเห็นว่ามัน respect อันนี้ขึ้นมานะ ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมว่ามันก็สวยตรงที่ว่ามันมี buy side liquidity เล็กๆอยู่ก่อนที่มันจะขึ้นมาเนาะเห็นไหมมันมีไส้มีอะไรเงี้ยมันขึ้นมาเหลือไส้หนึ่งแล้วมันก็ลง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนะมันทำท่า consolidate นิดหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาปลายไส้แล้วก็ลงเพราะฉะนั้นเป็นผมผมจะไม่เทรดที่ปลายไส้ตรงนี้ผมไม่รู้หรอกมันจะย้อนหรือเปล่านะลองดูดิเงี้ยตึ้งตึ้งมันอาจจะแบบ ขึ้นมาลองนึกภาพนะครับตรงนี้พอเสร็จ มันเป็นเขียวเป็นเหมือนจะ pin bar อย่างเงี้ยนะครับมันขึ้นแล้วก็ลงมาไม่สุดทางแล้วมันขึ้นไปอีกนะครับขึ้นมาเขียวตรงเนี้ยแล้วเราจะกด buy ตรงเนี้ยไอ้กด sell ตรงเนี้ยมันก็ โอ้ ยาก ยากที่จะทำใจเกิดมันพรวดพรวดพรวดอย่างเงี้ยแหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ ผม จะปลอดภัยกว่าถ้าเรารอให้มัน ทิ้งตัวลงนี่ปุ๊บใช่ไหมครับพอมันทิ้งตัวลงปุ๊บยังไงครับเราก็ รอมันย้อนขึ้นมาตรงนี้นะ หรือไม่ก็กด sell เลยก็ได้นะแล้วก็ stop loss เหนือตรงนี้นะถ้ามันจะลงต่อ นะตรงนี้ นี่นะครับ อย่างนี้ดีกว่าเป็น confirm entry นะครับแล้วจุด target ของเราจะอยู่ตรงไหน จริงๆต้องขออภัยที่ต้องกระโดดกราฟไปมานะครับ ให้งงนะโอเค จุดออกของเราก็มี equal low อะไรตรงเนี้ยเยอะนะตรงใน setup ของเราที่ขึ้นมาข้างบนนี้ ตรงนี้เป็น swing low สุดใช่ไหมครับ นะตรงนี้มี ปลายไส้อันเก่านะ มีเส้นเก่าอะไรก็ใช้ซะหน่อยนะครับ หรือว่ามี equal low ตรงนี้ปิด gap ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมว่า ตรงนี้น่าจะดีสุดก็คือมันเป็น order block เก่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงเราแถมมีไส้ตรงนี้ด้วยเนาะก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ดีนะครับอู้ RR เยอะมากนะครับ โอเค หรือว่าถ้าใครไม่สบายใจเอาเนื้อก็พอนะครับนะเนื้อของว่าชัวร์นะเนื้อนี่มันเป็นอะไรที่แบบเชื่อขนมกินได้อะนะครับ นะเป็นแบบ แล้วก็มันก็โอเคเนาะเราไม่ต้อง9แล้ว 7.5 ก็โอเคนะดูใน M5 เห็นไหม โอเค M5 เนี่ยเราเห็นเป็น equal low ตรงนี้แล้วตอนนี้ยังทำท่าเป็นเหมือน order block อีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่า ดีนะโอเคแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการแบบถือสักนิดนึงนะใช้เวลาไปกี่แท่งเนี่ยนะครับแต่ตรงนี้เนาะ นี่โอ้โหเพิ่มเลยหลังเที่ยงคืนไปด้วยนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ ถ้าได้ตรงนี้ก็ถือว่าเจ๋งเลยโหดดีนะครับ โอเคแล้วก็ นี่ นะพอมาดูใน M5 นะครับมันก็เป็นการเข้าเทรดที่อะไรที่ราคามัน break เซตนี้ลงมาแล้วขึ้นมา respect แท่งนี้นะครับแล้วเราก็พอลงปุ๊บเราก็ sell นะ ก็สวยพอดูใน M5 ได้ดูโอ้โหดูเทพมากเลยนะครับนะแต่จริงๆเราเห็นใน M1 นะ โอเคแล้วก็ตอนแรกเกือบถึงเนาะซึ่งจริงๆแล้วผมว่า ถ้าปิดตรงเนี้ย นี่ปิด gap ตรงเนี้ยผมว่าถึงเลยในทีเดียวมันจะสบายใจกว่า นะครับอย่างนี้นะมันจะสบายใจกว่า ก็ลดลงมาอีกนิดนึงนะ แล้วก็ รอจังหวะท่าเดิมเลยนะครับนะก็คือ ราคาเริ่มย้อนใช่ไหมครับทำท่าจะ pin bar ลง นะฉัน ทำท่าจะลงแล้วใช่ไหมครับขอขึ้นไปเก็บ stop loss ตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ลงนะครับนะ แล้วก็พอลงปุ๊บมันไม่เปิดโอกาสให้เรา มาเข้าเทรดตรงนี้เลยนะมัน consolidate มันก็ลงต่อไปเลย โอเค ก็มี โบนัสอีกตรงนี้นะอีกนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นอันที่ไม่ควรทำนะครับนะแต่ว่า เราก็เกิดอยากจะทำขึ้นมานะก็คือ ตรงไหนว่าตรงนี้ประมาณ ตีอะไรสักอย่างเนี่ยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ หรือว่า ตรงนี้ประมาณตีหนึ่งนี่ราคามันลงมาแล้วนะครับนะทำท่าเทรดขึ้นแล้วก็ สไลด์ลงใช่ไหมครับ แล้วก็เทรด ซึ่งตรงเนี้ยเทรดขึ้นสไลด์ลงผมมองเห็นว่าตรงนี้มันมี gap นะครับนะแล้วก็ราคามันเป็นอะไรที่ขึ้นมาเนาะแล้วก็พอราคาเข้ามาถึง gap นี้มาทำ respect ปุ๊บเกิด gap ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ผมก็ sell ตรงนี้เลย sell ตรงนี้ปุ๊บ stop loss ตรงนี้ สั้นๆนะ แล้วก็ตรงนี้มัน equal low เนาะผมก็เอา equal low ตรงนี้นะซึ่งเห็นว่าราคามันลงไปไกลกว่าเนาะแต่ว่า ผมว่า เรา ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาไกลถึงตรงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้มัน equal low เป็นเนื้อแล้วนะครับนะ ผมไม่อยากจะเดาว่ามันจะลงไปต่อหรือเปล่านะแต่ว่าตรงนี้เราได้กำไรแล้ว stop loss ก็คือแค่เหนือตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้มัน displacement แล้วนะไปดูใน M5 นะครับนะ ตรงนี้มันเป็น อะไร sideway consolidate ตรงนี้เล็กๆนั่นเองนะครับนะนั้นแต่ว่าถ้าเราแบบกำหนดเป้าหมายที่เป็นเห็นเนื้อเนื้อชัดๆนะครับนะเห็นโครงสร้างชัดเจนนะใน US 30เนี่ยมันค่อนข้างจะ respect ราคาได้ดีมากนะครับนะตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะตรงนี้ใน time frame ใหญ่มี gap เข้า gap เทรดลงนะครับนะแล้วก็ ลงลงลงต่อนะแต่ว่า เราอาจจะเล็งเป้ายากละนะโอเคนะก็มีหลาย setup เลยที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับนะด้วย ใน แนวคิดว่ามัน มี power of three นะครับนะแล้วก็มี imbalance เป็นจุดให้เราเข้านะก็หวังว่าถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนะกดดูมาถึงตรงนี้แล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่า โอเคผมทำอย่างนี้ คนดูเข้าใจนะครับนะถ้าเกิดว่า คนดูไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับนะส่วนคอร์สก็ตามลิงก์ข้างล่างนะถ้าเกิดว่าใคร ขี้เกียจไปดูฟัง ไมเคิลสวดนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิด อยากจะได้เป็นอะไรอะคลิปที่แบบ สรุปนะครับคอนเซปต์ของ คำต่างๆ order block ของอะไรพวกนี้นะก็ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะหรือจะไปตามหาฟรีใน YouTube อื่นๆผมก็ไม่ว่ากันนะผมก็เป็นทางเลือกหนึ่งเท่านั้นเองนะโอเคก็แต่อย่างน้อยๆครับอย่าลืมกดไลค์นะครับนะผมก็เป็นคนที่ไม่ชอบกดไลค์วิดีโอคนอื่นเหมือนกันบางทีก็ฟังไปขับรถไปด้วยนะครับ นะก็ เข้าใจนะก็เลยต้องเตือนกันนิดนึง <laughs> โอเคครับก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ